ตอนที่ ห้า ของไฮไลท์ผลงานที่เข้ารอบการตัดสินรางวัล DEmark ปี สองพันยี่สิบห้า ในตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูผลงานที่เข้ารอบการตัดสินในหมวดหมู่ของ Lifestyle Product ไฮไลท์ในหมวดหมู่นี้ก็คือ ผลงานการออกแบบโลงศพที่มีชื่อว่าอมตะ ผลงานที่จะช่วยสร้างภาพจำสุดท้ายของผู้ตาย ผ่านลวดลายที่เขียนไปบนหน้าโลง จากแนวคิดของนักออกแบบที่ต้องการออกแบบความตายของตนเอง นกหวีดพลาสติกพารอด รูปทรงพระรอดที่จะช่วยให้คุณรอดในสถานการณ์ที่คับขันผ่านการเป่า และภาชนะกล่องใส่อาหารใบตองคอลเลกชันจากควอลี่ซึ่งทั้งสองผลงานทำจากพลาสติก food grade ที่สามารถรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์และแน่นอนครับ เช่นเดิม หากคุณผู้ชมอยากจะดูของจริง สามารถไปชมได้ที่สถานีกลางบางซื่อชั้น M และชั้น G วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ ช่วยกันโหวตรางวัล Popular Vote ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บริเวณหน้างานได้เลยครับ ตอนหน้าผมจะพาไปดูไฮไลท์ของผลงาน packaging ที่ได้เข้ารอบการตัดสิน ส่วนตอนนี้ลาไปแล้วครับ